ไม่ได้รู้เลยนะตอนแรกไม่รู้เลยว่าจะเป็นใครใช่ไหมเพราะไม่ได้ถามเลย
ใช่
แต่รู้ว่าเป็นนิดาตอนที่ขึ้นไปมอบรางวัล รู้เพราะอะไรรู้ไหมฮะทำไมถึงได้ เพราะนิดาใช้จริง ตั้งแต่สมัย
ใช่
MUT
ใช้จริงหนูใช้จริงๆแม่หนูไม่ได้โกหกแล้วมันเป็นผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นจริงเพราะว่าใช้ตอนนอนตื่นมาแบบหน้าเด้งเหมือนก้นเด็กเลยอันนี้
เออ ก้นเด็กเลยฮะ
ใช่อันนี้หนูพูดเรื่องจริงใช้จริงใช้จริง
ก้นเด็กที่ไม่แพ้ผ้าอ้อมด้วยนะต้องบอก
ใช่ค่ะไม่แพ้ผ้าอ้อมด้วย
เพราะว่าเขานอนดึกนอนน้อยซ้อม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 เพราะฉะนั้นเรารู้เลยว่านิดาเขาใช้จริงนะคะ และแม่ปุ้ยก็อยากจะเชิญชวนนะคะน้องๆที่อยากจะสมัครเข้ามาเป็นตัวแทนเพื่อหารายได้ให้กับตัวเองในยุคนี้เนาะนิดาเนาะ
ใช่ค่ะในยุคนี้นะคะเป็นตัวแทนนี่ถ้าเรายังไม่มีเงินทุนนะคะมาเป็นตัวแทนจำหน่ายได้เลยนะคะซึ่งเป็นการเจาะจุดเจาะการตลาดนะคะตามต่างจังหวัดตามตำบลอะไรอย่างเงี้ยได้หมดเลยค่ะถ้าเกิดคุณมีความมั่นใจว่าคุณเป็นตัวแทนอันดับหนึ่งในจังหวัดได้คุณสมัครมาเลยค่ะที่ Aotura ค่ะ
ใช่ค่ะ แล้วก็ 22 สายของเราพร้อมแล้วนะคะ โดยหัวหน้าทีมโดยแม่ตะและแม่มิ้นพี่มิ้นก็คือ
ลุยค่ะ
เตรียมอุปกรณ์หลังบ้านไว้ครบครัน เพราะฉะนั้นสมัครกันเข้ามานะคะ อย่างน้อยเนี่ยเราเริ่มต้นนะปุ้ยเคยฝึกขายดีใจจะตายได้กำไร 1,000 บาทแม่งมาคูณ 30 วันก็
โอ้โห
เท่าไหร่วะ 30,000 เอา
30,000 แม่
ค่ากับข้าวเห็นไหมคะ เพราะฉะนั้นนะคะ อย่าหมิ่นเงินน้อยค่ะ สมัครกันเข้ามาตัวแทน Aotura นะคะ สมัครทางไหนพี่มิ้น
สมัครได้ที่เพจหลัก Aotura เลยนะคะ แล้วก็ Line @Aotura ได้เลยวันนี้
แล้ว มีคนถามว่าฉันทำอะไรก็ไม่เป็นเลยแล้วสมัครเข้ามาล่ะจะทำเป็นได้ยังไง
มาเลยค่ะ มาเลยนะคะ วันนี้เรามีทั้งระบบหลังบ้านที่แบบว่าแบรนด์ดังระดับประเทศใช้กัน เรามีระบบการสอนทุกแพลตฟอร์ม ไม่ว่าจะเป็น Facebook นะคะ TikTok Line Official ทุกอย่างให้คุณเอาไปลบหารายได้พร้อมเติบโตไปกับ Aotura ของเราเลย
แล้วเราก็จะมีนิดาเป็นกำลังใจให้กับทุกคนนะคะ เดี๋ยวเราจะให้ผู้หญิงที่ทรงพลังของพวกเราอย่างนี้แหละค่ะ มาช่วยกันนะคะ เคียงคู่ให้พลังใจ แล้วช่วยเชียร์ตัวแทนทุกคนให้คุณไปถึงเป้าหมายได้แม่ปุ้ยชอบให้คนทำมาหากินค่ะ และเมื่อเรามีเงินเรารวย เราจะยืนยิ้มได้อย่างเต็มภาคภูมิก็ อย่าตัดสินใจช้านะคะ แล้วเจอกันค่ะ